คือทางออกของวันนี้ต้องถามอย่างนี้ก่อนว่า ทุกคนเนี่ยมีมุมมองของฝั่งตัวเองนะคะ ฝั่งรัฐบาลก็มีมุมมอง ของฝั่งรัฐบาลว่าอย่างที่นายกพูดว่านายกไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วก็ยังมีภาระที่ต้องทำอีก ฝั่งประชาชนก็มองเห็นว่า ปล่อยให้รัฐบาลทำงานแบบนี้เนี่ยมันมีแต่ผลเสียแล้วก็จะ เกิดความขัดแย้งมากขึ้นรวมทั้งเศรษฐกิจก็จะแย่มากขึ้น วันนี้เนี่ย มันควรจะต้อง มองความจริงว่าประเทศไทยเนี่ยพร้อมที่จะรับปัญหา มากขึ้นกว่านี้อีกไหมนะคะ ประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ย ตั้งแต่ก่อนโควิดเศรษฐกิจเราก็แย่มากอยู่แล้ว จนมาถึงโควิดก็เรียกว่าสลบหมดนะคะ สภาพของเศรษฐกิจแย่ความขัดแย้งสูงนะคะความเห็น ความขัดแย้งวันนี้มันไม่ใช่ขัดแย้งเหมือนกับทุกครั้งที่ทำงานการเมืองมา 28-29 ปีเนี่ย มันเป็นเดิมเป็นความขัดแย้งระหว่างการแย่งอำนาจของนักการเมืองด้วยกันหรือนักการเมืองกับทหาร แต่ครั้งนี้นอกเหนือจากเรื่องการแย่งอำนาจของนักการเมืองแล้วเนี่ย หรือนักการเมืองกับทหารแล้วมันเป็นเรื่องความขัดแย้งใน แนวคิด ในการมองอนาคต ของคนต่างวัยด้วย ของคนต่างวัยกัน ดังนั้นเนี่ยแนวทางทางออกเนี่ย แน่นอนว่ามันจะไปจบด้วยการใช้กำลัง ใช้อำนาจนะทางผู้มีอำนาจอาจจะคิดอย่างนั้นรัฐบาลอาจจะคิดอย่างนั้นว่า ก็ไม่ต้องสนหรอกก็พูดอยากพูดพูดไปแต่ว่า เขามีอำนาจเขามีกำลังที่จะ จัดการยังไงก็ได้รวมทั้งกระบวนการยุติธรรมด้วย แต่ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยลองบอกว่ากำลังจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ย ขณะนี้ เขาเปราะบางประเทศไทยเราเปราะบางมากนะคะทั้งสภาพของเศรษฐกิจที่วันนี้แทบจะไม่เหลือทุนกันอยู่แล้วเนี่ย และสภาพของความขัดแย้งของสังคมจิตใจคนเนี่ย จะไม่สามารถรองรับในสิ่งที่แก้ไขปัญหาด้วยอำนาจ ด้วยความรุนแรงหรือจบด้วยการรัฐประหารได้ ถ้าวันนี้มีความรุนแรงหรือรัฐประหารเนี่ยประเทศ พังเลยนะคะล้มคลืนเลยไม่เหมือนกับทุกครั้งทางเศรษฐกิจก็ทุนบางมากตอนนี้แต่ก่อนทุนหนาๆไล่ไล่ไล่จนบางมากนะคะ นั้นจึงเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายอยากวิงวอนทุกฝ่ายนะคะโดยเฉพาะฝ่ายผู้มีอำนาจฝ่ายรัฐบาลเนี่ยให้มองเห็นถึงแม้ว่าคุณมีอำนาจแต่คุณต้องมองเห็นว่าวันนี้เนี่ยถ้าไม่แสวงหาทางออกอย่างสันติให้กับประเทศเนี่ย ไปไม่ได้ประเทศจะพังเลย นั้นทางออกเนี่ยก็คือที่อยากนำเสนอเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแบบโรดแมป ใน3ส่วนที่จะเดินออกสู่ ทางออกให้กับประเทศไทยได้เนี่ยอย่างแรกง่ายที่สุดเลยทำง่ายที่สุดเลยคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย จะเป็นผลดีกับทุกฝ่าย ติดขัดอยู่อย่างเดียวก็คือว่าขณะนี้เนี่ยติดขัดในสภา เกิดปัญหามา จะเรียกว่า2ครั้งละนะคะก็คือตั้งแต่ ก่อนปิดสภา เมื่อเดือนกันยายนปลายเดือน ได้มีการ มีวาระที่นำร่างตอนนั้นมี6ร่างนะคะยังไม่รวมร่างของ ภาคประชาชน มี6ร่างเนี่ยก็แทนที่จะผ่านวาระหนึ่งก็ไปดึงเรื่องดึงเวลากันตั้งกรรมาธิการสร้างความไม่ไว้วางใจไป1เรื่องละมาในเดือนตุลาคม ตั้งกรรมาธิการพิจารณาแล้ว ก็ยังมีสส ของฝั่งรัฐบาลร่วมกันกับสวในบางส่วนไปเสนอ ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความอีก นี่ก็คือการแสดงเจตนาความไม่ไว้วางใจให้เกิดความไม่ไว้วางใจเป็นครั้งที่2ครั้งที่3ที่จะมีการพิจารณาเรื่องนี้คือวันพรุ่งนี้ นะคะ7ร่าง มันจะเป็นจุดที่ เรียกว่าเป็นจุดเพิ่มความขัดแย้งหรือลดความขัดแย้งได้ ในวันพรุ่งนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ต้องบอกว่าในมุมของดิฉันเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่จะลดความขัดแย้ง รัฐบาลไม่ได้เสียอะไรนะคะแล้วก็ จะได้ต่อส่วนรวมด้วยซ้ำไป แต่ติดปัญหาอยู่ที่ว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้แสดงความชัดเจนว่าจะสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญปากท่านอาจจะพูดหลายครั้ง แต่พูดเสร็จมีเงื่อนไขตลอดแล้วก็มีการ พูดไม่ชัดว่าจะสนับสนุนเต็มที่ถ้าสมมุติว่า วันพรุ่งนี้เช้านะคะ ท่านประกาศเลยก่อนที่สภาจะพิจารณาว่าผมในฐานะนายกรัฐมนตรีมองเห็นว่าอยากจะลดปัญหาความขัดแย้งของประเทศ แล้วก็เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งในทางออกหรือเป็นรัฐธรรมนูญที่ยังมีข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไขผมจะสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉบับปี 60 ในสภาอย่างเต็มที่เชื่อสิคะว่าท่าทีของสวเนี่ยเปลี่ยนทันทีรับรองเลยถึงแม้ว่าไม่ได้สังกัดพรรคพลเอกประยุทธ์แต่ก็จะเปลี่ยนทันที และสสฝ่ายรัฐบาลก็จะสนับสนุนทันทีเหมือนกัน อย่างนี้จะปลดล็อกได้งั้นพรุ่งนี้เนี่ย ก็หวังว่า สภาจะได้มองเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นหนทางหนึ่งที่จะลดความขัดแย้งของประเทศไทยและ เราได้พูดกันมาตลอดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่มีปัญหา แม้แต่ตัวรัฐบาลเอง ตัวนายกรัฐมนตรีก็ทำผิดรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มากที่สุดนะคะรัฐธรรมนูญที่ตัวเองให้คนร่างขึ้นมาเนี่ยเอาแค่ตอน แถลงนโยบาย เอากันจริงๆก็ถือว่าผิดรัฐธรรมนูญละแต่เพียงแต่ว่า มีองค์กรอิสระมีขบวนการที่เขาตั้งไว้เนี่ยยังช่วยกันอยู่มันก็เลยดูเหมือนไม่ผิด ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่จะเป็นกุญแจ ไข ออกสู่ความ ขัดแย้งเนี่ยอย่างแรกง่ายที่สุดคือรัฐธรรมนูญ ก็พรุ่งนี้เรียกร้องความจริงใจนะคะจากทุกฝ่าย ที่จะโดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาลจากนายกรัฐมนตรีเลยเป็นกุญแจสำคัญที่จะสนับสนุนให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญ อย่างจริงจังนะคะและสาระสำคัญของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มี3เรื่องเท่านั้นเองก็คือ สภาเห็นชอบให้แก้256เสียนะคะสาระสำคัญสำคัญเลยไม่พูดประเด็นปลีกย่อยนะคะอันที่2ก็คือ แก้มาตรา272เพื่อตัดอำนาจสวในการ เลือกนายกซึ่งเป็นประเด็นที่ขัดแย้งอยู่ในสังคมมากที่สุดอันที่3ก็คือให้แต่ละร่างจะไม่ตรงกันร่างรัฐบาลกับร่างฝ่ายค้านก็ไม่ตรงกัน ที่มาของสสรถ้าจะยอมจริงๆถือว่าอำนาจเป็นของประชาชนก็ให้สสรมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดเสียไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะคะ อย่างเนี้ยถ้ายอมกันอย่างเงี้ยเราก็เริ่มต้นนับหนึ่งได้เลยและ ทำให้เร็วที่สุดก็คือผ่านวาระ1 2 3เนี่ย ให้ได้ภายใน1เดือนถ้าเราเริ่มวันที่17รับวาระ1วันกลางเดือนธันวาคมก็สามารถจบวาระ3ได้ถูกไหมคะจบวาระ3ได้ แล้วก็กำหนดเลยให้มีการเลือกสสรให้เร็วที่สุด และสสรให้ทำหน้าที่เพียง8เดือนนะคะ8เดือนในการแก้รัฐธรรมนูญก็เท่ากับว่าเรา สามารถประกาศรัฐบาลสามารถประกาศกับประชาชนได้ว่าไม่เกิน สิ้นปีหน้าจะมีการเลือกตั้งใหม่คืนอำนาจให้กับประชาชน ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ถ้าแค่นี้ความขัดแย้งจะหายออกไปความเย็นจะเข้ามาสู่ประเทศไทย ขึ้นเยอะเลยถูกไหมคะนะคะอันนี้ก็คือข้อเสนอเป็นโรดแมปข้อที่1ค่ะข้อที่2เนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อเรียกร้องของสังคมของประชาชนส่วนหนึ่งที่จะเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกแล้วมองว่านายกรัฐมนตรีคือศูนย์กลางของ ความขัดแย้งนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า ก็มีการเรียกร้องให้นายกเสียสละถอยออกซึ่งอันนี้จะพูดแทนนายกไม่ได้ดิฉันพูดแทนนายกไม่ได้ว่านายกต้องออกหรือไม่ออกนะคะแต่ในฐานะผู้นำนะคะ ต้องพิจารณาแหละค่ะว่าการเป็นผู้นำที่จะดูแลประเทศไทยเนี่ย เลือกระหว่างการที่จะทำทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจ กับการจะทำบางอย่างเพื่อให้ ประเทศอยู่ได้สร้างความ ปรองดองให้เกิดขึ้นมุ่งหน้าสู่การเดินหน้าหาทางออกให้กับประเทศ นายกรัฐมนตรีจะเลือกทางไหน ก็เป็นสิทธิ์ที่นายกจะเลือกได้ทั้งสองทางนะคะและมีอำนาจทำได้ทั้งสองทางแต่สำหรับตัวเองเนี่ยมองเป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ ว่า นายกมีความสำคัญในการที่จะเป็นผู้คลี่คลายปัญหาความขัดแย้งสำคัญที่สุดคนเดียวเลย แล้วก็ นึกถึงเวลา นึกถึงถ้าเปรียบแบบ ภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือว่านายกควรจะเป็น เสียสละเป็นตัวคัตเอาท์อะค่ะทำตัวเป็นคัตเอาท์คือก่อนที่ปัญหามันจะลุกลามบานปลายไปหลายเรื่องเนี่ย ถ้านายกยอมเสียสละตัวเองนะคะทำตัวเองเป็นคัตเอาท์ซะนะคะ ก็ ต้องถือว่านายกก็ ทำเพื่อบ้านเมืองและท้ายที่สุดถ้านายกจะกลับมาสู่การเมืองก็อาจจะรอเพียง8เดือนไม่ถึงปีนะคะสามารถจะกลับมาเลือกตั้งใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่และอาจจะได้คะแนนท่วมท้นก็ได้นะคะต่อการตัดสินใจที่จะนำพาประเทศออกในครั้งนี้และถ้า นายกออกในช่วงหลังจากผ่าน วาระที่3แล้วเนี่ย ก็เท่ากับสภาก็สามารถเลือกตามระบบ ในรัฐสภาได้ไม่จำเป็นจะต้องไปหาแสวงหานายกคนนอกหรือรัฐบาลกลางอะไรที่พยายามพูดกันนะคะ ประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือ โรดแมป สุดท้ายเนี่ย ที่นำเสนอเนี่ยถือว่ามีความสำคัญ เพราะวันนี้ต้องถือว่า ประเด็นต่างๆเนี่ยมันเกิด ความขัดแย้งทางด้านความคิด ในสังคมไทยในครั้งนี้เนี่ยมันเกินเลยต่อการความขัดแย้งด้านการแย่งอำนาจกัน มันเป็นความขัดแย้งในเชิงของ บริบทการบริหาร ประเทศ บริบทของการปกครองประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิของพลเมือง เมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันถึงมีการพูดกันถึงเรื่องคุณภาพการศึกษา สิทธิของแรงงานเกษตรกรสิทธิในที่ดินเยอะแยะไปหมดนะคะ นี่คือรากเหง้าของการที่6ปี7ปีมาเนี่ย หลังจากรัฐประหารเนี่ยพลเอกประยุทธ์ได้สร้างความเป็นรัฐราชการที่แข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆอำนาจของรัฐราชการมากขึ้น ของฝ่ายราชการมากขึ้น นะคะอำนาจประชาชนเล็กลงสะท้อนผ่านการบริหารจัดการของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์และสะท้อนผ่านการออกกฎหมายต่างๆรวมทั้ง รัฐธรรมนูญปี 60 ที่ลิดรอนสิทธิประชาชนมากที่สุด ตรงนี้คือความกดดันที่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เรื่องเล็กๆอีกเรื่องหนึ่ง จะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ยบางคนมองเป็นเรื่องใหญ่ ที่ทูต5ประเทศออกมาแถลงเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นเหมือนกันว่า ความเป็นรัฐราชการไทยเนี่ยมันเป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะการออกกฎหมายเยอะๆมันยิ่งเป็นปัญหาต่อนักลงทุน ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งที่ตั้งอยู่และยังมีประเด็นอื่นๆที่ เกินเลยต่อเรื่องของรัฐบาลไปแล้ว ดังนั้นมันจำเป็นค่ะที่จะต้องมีคณะกรรมการสักชุดหนึ่ง มานั่งคุยกัน ไม่อย่างนั้น สิ่งที่มันอยู่ในใจความขัดแย้งความขุ่นข้องหมองใจความน้อยเนื้อต่ำใจต่างๆและอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศที่อยู่ในแต่ละอนูเนี่ยมันจะไม่หมดไป คณะชุดนี้เนี่ยไม่อยากจะใช้คำว่าคณะกรรมการปรองดอง แต่อยากจะมันยิ่งใหญ่ไปกว่าเรื่องของการไม่ปรองดองละมันเป็นเรื่องของ เนี่ยระบบต่างๆอย่างที่พูดไปเนี่ยนะคะเลยอยากจะใช้เสนอว่า ก็สนับสนุนแนวคิดของท่านประธานสภาแต่อาจจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวคือต้องมีกรรมการขึ้นมาสักชุดหนึ่งแต่ส่วนตัวอยากจะใช้คำว่าคณะกรรมการแสวงหาทางออกให้กับประเทศซึ่งอาจจะใช้หลักของ transitional justice หรือว่า ระบบยุติธรรมเปลี่ยนผ่านแล้วก็ยุติธรรมเชิงสมานฉันท์มาช่วยเหมือนกับทั่วโลกเขาใช้ได้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อเปิดเวที ที่รับฟังความคิดเห็นต่างทั้งหมดและเป็นเวทีที่ปลอดภัยนะคะต้องออกเป็นกฎหมายทำไมต้องออกเป็นกฎหมายรองรับกรรมการชุดนี้เพราะหนึ่งจะได้มั่นใจว่าผลของการศึกษาเนี่ยจะไม่อยู่บนหิ้งเหมือนกับหลายๆชุดซึ่งศึกษาออกมาดีมากแต่ไปอยู่บนหิ้งนะคะ ต้องมั่นใจว่าผลของการคุยกันเนี่ยมันจะได้รับการแก้ไขและปฏิบัติ อันที่สองเพื่อเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้คนที่เห็นต่างเข้ามา ไม่ใช่ เจรจาไปจับไปเจรจาไปจับไปก็ไม่มีใครเข้ามาดังนั้นเนี่ยก็เสนอให้มีการพักนะคะการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมหรือผู้เห็นต่างในชุดต่างๆไม่ใช่เดินมาพูดไปจับไปอย่างนี้ไม่มีประโยชน์นะคะก็พักการดำเนินคดีไว้ก่อนแล้วมันนั่งหารือกัน ว่าอะไรที่ใครต้องการอย่างไร ส่วนองค์ประกอบนั้นเนี่ยก็น่าจะ องค์ประกอบที่ท่านประธานสภาเสนอเป็น อดีตนายกอดีตประธานสภาก็อาจจะถือเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งอาจจะเพิ่มผู้ทรงคุณวุฒิในด้านอื่นๆด้านกฎหมายด้านอะไรแต่ขอให้เป็นกลางจริงๆแต่หัวใจสำคัญคือต้องเอาคู่ขัดแย้งเข้ามา ก็คือผู้ชุมนุม นักเรียนนิสิตนักศึกษาผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองรวมทั้งนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีจะปฏิเสธบอกว่าตัวเองเป็นกรรมการกลางไม่ได้เพราะนายกคือคู่ขัดแย้งต้องเอามาคุยกัน เพื่อหาทางออกด้วยเหตุด้วยผล นะคะและแน่นอนว่าการมาพูดในเวทีแบบนี้นอกจากปลอดภัยนะคะสำหรับผู้พูดแล้วมันจะเป็นเวทีที่พูดกันด้วยเหตุผลละ นะคะ แล้วก็มันดีกว่าการไปพูดในที่สาธารณะ ที่ผู้พูดก็อาจจะถูกคดีขณะเดียวกันบางประเด็นก็อาจจะ ทำให้มีคนเห็นต่างกันมันก็ทำให้เกิดขยายความขัดแย้งเปล่าๆมาพูดตรงนี้นำไปสู่การปฏิบัติได้จริงเมื่อมีข้อสรุปเบื้องต้นเอาข้อสรุปเบื้องต้นนี้เข้าสภาค่ะ ให้สภากลั่นกรอง แล้วไปได้สองทางก็คือ สิ่งที่ได้มีการเห็นชอบกันในสภาแล้วต้องไปแก้ไขรัฐธรรมนูญส่งให้สสร.นะคะจะได้ดำเนินการ อะไรที่หน่วยงานต้องเอาไปปฏิบัติส่งให้หน่วยงานปฏิบัติและถ้าหน่วยงานคราวนี้ไม่ปฏิบัติเอาไปไว้บนหิ้งอีกถือว่ามีความผิดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มี157นะคะอย่างนี้มันจึงจะทำให้กรรมการชุดนี้เนี่ย ถ้ามีผลสรุปดีๆเนี่ยมันจะขับเคลื่อนการเดินหน้าประเทศไปได้แล้วก็อะไรที่เราไปแก้รัฐธรรมนูญก็ ส่งไปที่สสร.จึงมองว่า โรดแมปอันนี้เนี่ยน่าจะอยากให้สังคมช่วยพิจารณานะคะอยากให้ผู้มีอำนาจโดยเฉพาะรัฐบาลโดยเฉพาะนายก ช่วยพิจารณาไม่ใช่พอพูดไปแล้วก็ให้ ลูกทีมมาด่านะคะซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้ อย่างที่เขามาพูดมาว่าเนี่ยก็อาจจะพยายามจะพูดว่าเป็นเพราะตัวเองเป็นแคนดิเดตก็เลยพยายามจะไล่นายกไม่ได้มีตรงไหนที่จะบอกว่าไล่นายกบอกว่าเป็นเรื่องที่นายกต้องพิจารณาด้วยตัวเองว่าจะเป็นผู้ที่ถอดสลักความขัดแย้งหรือจะรักษาความสลักความขัดแย้งตรงนี้แล้ว นายกก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบเองนะเพราะถือว่าเป็นคนเดียวที่จะถอดสลักได้ท่านเลือกเอาว่าท่านจะถอด หรือท่านจะตอกให้มันลึกลงไปอีกท่านเลือกนะคะไม่ได้พูดในฐานะที่ว่าเป็นหนึ่งในแคนดิเดต นะคะซึ่งเรื่องของแคนดิเดตนี่มันก็ไม่สามารถที่จะ ไปเปลี่ยนแปลงอะไรหรือว่าไปทำอะไรได้หรอกคนที่เปลี่ยนแปลงได้ก็คือนายกนั่นแหละนะคะดังนั้นเนี่ย ก็อยากจะเสนอว่าอยากให้สังคมทุกฝ่ายนะคะอยากให้ผู้มีอำนาจโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้คิดว่า ประเทศไทยในขณะนี้เนี่ย เราอ่อนแอและเปราะบางในทาง สังคมที่มีความเห็นต่างกันในทางสังคมที่มีปัญหาหมักหมมหลายเรื่อง นะคะและเรามีความอ่อนแอมากในทางเศรษฐกิจที่เรียกว่าเป็นเส้นบางๆละเศรษฐกิจเราแทบจะ ไม่เหลืออะไรละถ้าเทียบกันกับประเทศเพื่อนบ้านก็พอบอกว่าเราเป็นแชมป์โควิดเวียดนามก็ ตัวเลขโควิดไม่ต่างจากเรา แต่มาดูตัวเลขเศรษฐกิจต่างกันฟ้ากับเหวเลยเราติดลบ2หลัก เวียดนามบวก นะคะบวกกลางๆด้วยบวก 5-6% ด้วยอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้เห็นว่า พอเศรษฐกิจเราบางแบบนี้สังคมเราแตกแยกแบบนี้ ไม่เป็นผลดีหรอกค่ะ ถ้าจะไม่หาทางออกอย่างสันติ ถ้ายังคิดว่าจะใช้ ทางออกด้วยอำนาจ ด้วยการใช้กำลัง หรือด้วยการจบที่รัฐประหารก็เถอะ ประเทศจะพังครืนทั้งประเทศเลยนะคะถามนักธุรกิจได้เลยว่าเขาไหวไหมถ้าจะรับภาระตรงนี้ แต่ก่อนตอนรัฐประหารปี 49 ปี 57 เศรษฐกิจหรือทุนยังหนาอยู่แต่วันนี้เนี่ยเหลือทุนหนาไม่กี่คน นะคะ SME คนชั้นกลางถูกกระทบหมด รากหญ้า แรงงานเกษตรกรไม่ต้องพูดถึงไปหมดแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทุกฝ่ายเนี่ยลองพิจารณา อย่าอคติและพิจารณาช่วยกันมองหาทางออกให้ประเทศเถอะค่ะ โดยเฉพาะผู้มีอำนาจนายกรัฐมนตรีเอง ให้ช่วยพิจารณา